สวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณทุกไลค์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามช่องเล็กช่องนี้นะครับ ก็มันเป็นกำลังใจให้ผมได้มากเลยนะครับ วันนี้จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการ แนวทางการเล่นนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะตั้งแต่เลเวล1ถึง60 ก็ก่อนอื่นเลยขอบอกก่อนว่าแนวทางการเล่นเนี่ยไม่ตายตัวนะครับ ก็คุณเล่นเกมคุณเล่นแนวแบบไหนก็ได้นะครับ ขอให้มันสนุกก็พอนะครับ ก็สำหรับวิธีนี้เป็นวิธีของผมเท่านั้นนะครับผม ก็วิธีของผมก็คืออย่างแรกมาพูดถึงเรื่องกาชาก่อนนะครับ เรื่องกาชา ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าเอาเพชรไปเปิดกาชานะครับ เพราะว่ามันไม่คุ้มเนาะเราเอาเพชรไปรีพลังงานดีกว่า แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ตั๋วกาชามันแจกเยอะนะครับ จากคลิปที่แล้วเนี่ยที่คุณเห็นเนี่ยมันเนี่ย การพัฒนาเนาะ เนี่ยครับผม 450 ครั้งเนี่ยมันมาจาก ตั๋วฟรีหมดเลยนะผมเนี่ยไอ ตั๋วกาชาตั๋วม่วงเนี่ยผมใช้ตั๋วฟรีทั้งหมดในการเปิดนะครับ 450 ครั้งเนี่ยมันให้แจกเยอะอยู่นะครับ มันแจกจากตรงนี้นะครับผมแรกๆเนี่ยมันแจกจากพวก กิจกรรม Bioya Hyperlink นะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆนะครับ ไม่ว่าเป็นกิจกรรมที่มันวนมาหรือว่าเป็นพวก อินเทอร์เน็ตนี้หลังๆมันเปิดเนาะหรือว่าหออะไรพวกเนี้ย ใน PVE เนี่ยหรือ Achievement เนี่ยมันให้ตั๋วกาชามาเยอะนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยไม่ต้องห่วง เรื่องกาชาเนี่ยเรามีเปิดแน่นอนถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช้เพชรเลยนะครับผม อันนี้สำหรับสายฟรีเนาะแต่ถ้าใครมีงบก็แนะนำให้เปิดบ้างก็ได้นะผมแล้วแต่สำหรับผมนะผมไม่เปิดเลยนะครับ แล้วเปิดตู้ไหนก่อนนะครับผมแนะนำให้เปิดตู้ rate up ก่อนนะครับเพราะว่าเราได้ตัวแน่ๆนะครับ ก็อย่างน้อยในคลิปเนี้ย2ตัวเนี้ยเก่งนะครับผมส่วนคลิปหน้า หรือว่าใครมาดูในอนาคตเนี่ย ตู้ตัวนี้มันจะเปลี่ยนเป็นตู้อื่นนะครับผมก็ รอดูก่อนนะผมว่ามันเก่งไหมนะครับผม แต่ว่าผมแนะนำให้เปิดเลยอย่างน้อย1ตัวนะครับผม เปิดไว้มาสักตัวหนึ่งก็พอละนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเราจะมาเปิดในตู้ถาวรนะครับผมเพื่อที่ว่าเราจะมาหา แก๊งสามช่าของเรานะครับผม แก๊งสามช่าของเรามี ชิยากิเนาะ ไปไหนละอ๋อ USR นะครับ มีชิยากิแล้วก็คาชิแล้วก็ดูโรทีเดี๋ยวผมแก๊งสามช่าของเราตามคลิปที่แล้วเนาะ สามตัวเนี้ยอย่างน้อยผ่านขุมนรก3ได้ทุกด่านแน่นอนนะครับผมบวกกับเหลียงโลอีก1ตัวนะครับส่วน damage เนี่ย เดี๋ยวเราเป็นตัวอื่นก็ได้นะผมแต่หลักๆเนี่ยไอ้3ตัวนี้เป็นตัวยื้อที่เก่งนะครับ แก๊งสามช่าของเราเนี่ยมันจะเก่งได้กับ PVE ทุกตัวเลยผมยกเว้นแต่ว่าบอสที่เพิ่ม damage ระหว่างต่อสู้ขึ้นเรื่อยๆนะครับเช่น เทเลมาตอนหรือว่าจะเป็นโดกิโดกิไอพวกนี้จะยื้อไม่ไหวนะครับแต่ว่า นอกเหนือจากนั้นนะมันยื้อได้หมดเลยนะครับเพราะว่า มันมีทั้ง heal มีทั้ง immunity แล้วก็วน turn รัวๆนะครับผม ตัวนี้เก่งมากครับผมปั้นได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับถ้าใครมีปั้นได้ตั้งแต่ต้นเกมเลย3ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ ผมจะหยุดเปิดตู้ถาวรเนี่ยก็ต่อเมื่อผมได้ อย่างน้อยนะผมตัวที่ผมต้องการเช่นผมจะเล็งตัว จิ้งจอกเซลดาตัวนี้นะครับ ก็มันคงไม่เนิ้มนะผมว่านะ ก็ ใครที่เปิดได้ตัวนี้นะผมหรือว่าตัว ASR เนี่ยไว้สัก 4-5 ตัวผมก็หยุดเปิดละเพราะว่าหลังจากนี้มันจะมีโอกาสได้ตัวซ้ำสูงนะครับผม โอเคแล้วตู้เลือกมันจะมีตู้1ตู้นะครับผมเอาไว้เป็นตู้มือใหม่มันจะเลือกตัว ASR ได้1ตัวนะผมผมแนะนำว่าเก็บไว้ก่อนนะผม เก็บไว้จนกว่าเราจะเปิดตู้ถาวรจน ถึงระดับหนึ่งแล้วผมจนได้ตัว ASR สัก 4-5 ตัวเนี่ย เผื่อมันได้เซลดานะผมเผื่อมันได้เซลดา แล้วก็ถ้าใครไม่ได้เซลดาเนี่ยก็ ผมแนะนำให้เลือกมาเลยนะครับผม ไว้สักประมาณ เปิดไว้สัก 100-200 โลอ่ะแล้วได้ตัว ASR สัก 4-5 ตัวเนี่ยแล้วมันไม่ได้เนี่ยผมว่า เลือกมาเลยก็ได้นะครับตัวนี้มันเก่งนะตัวนี้มันเก่งผมว่า แล้วมันลงได้อย่างน้อยมีที่ลงเนาะมีโดกิโดกิอินเฟอร์โนแล้วก็ออโรราอินเฟอร์โนแล้วก็ มันชื่ออะไรนะ ลืมชื่ออีกแล้ว นิโคนานะนะผมตัวนี้อินเฟอร์โนได้นะครับผมน้องจิ้งจอกตรงนั้นนะลงผ่านได้นะครับ ขออภัยนะผมรีก่อน โอเค เอาละสำหรับตู้กาชาก็ประมาณนี้นะครับผม มาถึงเรื่อง การฟาร์มนะผมฟาร์มอะไรก่อนแรกๆเนี่ย ไปฟาร์ม EXP ก่อนนะผมเพราะว่ามันได้แน่ๆเนาะ แรกๆเนี่ย ดัน TP กับว่าดันโมดูลนะมันให้ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเราจะลงก็ต่อเมื่อ quest มันให้ลงเท่านั้นนะครับ ก็แรกๆให้เราทำตาม quest ไปก่อนนะ quest มันให้ลงอะไรเนี่ยก็ลงแต่ว่าเราจะฟาร์มอะไรเพิ่มเลเวลดีเนี่ยเราก็มาฟาร์มอันนี้นะผม แรกๆโฟกัส ใบอนุญาต hyperlink ก่อนนะผมทำตาม quest นี้ก่อนมาให้ของเยอะมาก เล่นตามเนี้ยมัน progression ได้ค่อนข้างดีนะผมเกมมันคิดมาดีนะผู้พัฒนาเขาคิดมาดีว่า step ในการ progression หรือว่าพัฒนา ID เนี่ยมันควรทำอะไรก่อนนะผมแล้วก็ทำตามนี้ไปก่อนนะฮะแล้วส่วนเรื่องระหว่างที่ quest มัน ให้เราฟาร์มหมดแล้วเนี่ยเราไม่รู้จะฟาร์มอะไรเพื่อเพิ่มเลเวลเนี่ยก็มาฟาร์ม EXP เพราะว่ามันได้ชัวร์ๆนะครับ โอเคประมาณนี้เนาะ แล้วก็พอถึงเลเวลระดับหนึ่งเนี่ยคุณจะมาฟาร์มด้านนี้ได้นะครับ นี่แหละ นี่นะครับผมฟาร์มด้านนี้ พอคุณมาถึงด้านนี้ได้นะครับ ผมแนะนำให้ ฟาร์มผึ้งไว้1ตัวนะครับผมแล้วก็ฟาร์มฉลามไว้สัก2ตัว เพื่อที่ตัวเนี้ยเอาให้ตัว damage ของเรานะครับผม1ตัวตัว damage หลักตัวเด่นพอละ damage รองก็ใส่อะไรก็ได้ใส่ไปก่อนนะครับผมอีกตัวหนึ่งก็เป็น ฉลามตัวเนี้ย ผมแนะนำให้เอาไปใส่ตัว heal นะผมตัว heal หรือว่าตัว เชียกิตัววน turn นะครับ หรือว่าตัวไหนก็ได้ให้เรา2ตัวเนี่ยให้ตัว support 2ตัว ผมไม่อยากให้ลงทรัพยากรกับดันนี้เยอะนะครับ เพราะว่า เชลที่เราจะฟาร์มจริงๆก็คือนิโคนานะนะครับ ไอ้สองตัวเนี้ยมันก็อยู่ดันนิโคนานะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แรกๆเนี่ยไม่ต้องไปลงเยอะนะครับผม ลงเท่าที่ quest มาให้ทำนะครับโอเคหลังจากนั้นเนี่ยพอเราได้คีนิโคนานะแล้วนะครับผมเราฟาร์มนิโคนานะถึงตรงนี้ละ ประมาณวิเท่าไหร่ผมจำได้40-50มั้ง พอปลดนิโคนานะเสร็จปุ๊บ เราจะมาฟาร์มดันเนี้ยรัวๆนะครับผมแต่น่าจะเป็นดันหลักของเราที่เราจะใช้ up level นะครับผมก็ ถ้า quest Hyperlink เนี่ยมันไม่ให้เราไปลงอะไรพิเศษเนี่ยแล้วก็มาโฟกัสกับ นิโคนานะนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ สิงโตตัวนี้นะครับผม2ตัวแล้วก็ ไวท์แฟงเนี่ย2ตัวนะครับให้ตัว damage หลักกับ damage รองเนาะ แล้วก็ กิกะไบต์2ตัวนะครับผมให้ตัว support กับตัว healer นะครับ ก็ประมาณนี้นะผมเราจะฟาร์มดันนี้ยาวๆเลยนะครับ โอเค จนกว่าเราจะ ฟาร์มนิโคนะยาวๆจนถึง คุณเล่นไประดับหนึ่งนะผมคุณจะมาฟาร์ม โมดูได้นะผมโมดูเนี่ยเราจะมาเริ่มฟาร์มจริงจังตอนที่อยู่เทเลมาตอน คุมนรกหนึ่งนะผมเรา จะโฟกัสเทเลมาตอนก่อนนะครับเพราะว่าเทเลมาตอนเนี่ยเป็นดัน damage เนาะ เนี่ยเป็นดันที่เราได้ set damage แล้วกันโอเค พอเราฟาร์มดัน set damage ได้เนี่ยเราถึงจะมี damage พอไปลง โดกิโดกิกับออโรรานะครับ สำหรับ damage เซตแรกเนี่ยเราจะใช้เป็น Onslaught เนาะเพราะว่ามันมีแค่ Onslaught เท่านั้นนะครับผมตอนแรกๆเนี่ยเรายังฟาร์ม Clean Eye ไม่ได้ แล้วพอถึงจุดหนึ่งนะผมพอขึ้นขุมนรกหนึ่งเนี่ยเราค่อยมาเปลี่ยนมาใช้เป็น Clean Eye นะครับ แรกๆเนี่ยใครไม่มี3เม็ดเนี่ยเราก็ใช้2เม็ดไปก่อนนะผมแรกๆตอนที่ผมลงเนี่ยผมก็ใช้2เม็ดนี่แหละ ใช้เซต2เม็ดนี่แหละ Clean Eye 2เม็ดใส่12ใส่6ช่องเลยนะผมเป็นเน้นเป็น Clean Eye 12เนาะเรายังไม่ต้องโฟกัสเซต12 8เราใส่แค่12ชิ้นไปก่อนก็พอนะครับผม ก็เก็บเป็น Clean Eye 12 12 ตรงนี้นะครับ ให้มันครบ เพราะว่าเกมนี้นะครับ อะไรก็ตามที่มันเป็นตัว damage ตัวไหนที่มัน cri ได้ เราควรจะใส่เซต cri ให้มันนะผมตัวเนี้ยถ้าเป็นเกมอื่นมันจะเป็นเซต cri damage เนาะเซต damage เนี่ยมันแรงก็จริง แต่ว่ามันจะใส่ให้ตัวที่ cri ไม่ได้ อย่างเช่นบล็องเนี่ยพี่บล็องตรงเนี้ยอย่างเช่นบล็องตรงนี้มัน cri ไม่ได้นะผมมัน cri ไม่ได้เพราะนั้นเราก็มาใส่เซต Onslaught ให้มันนะผมหรือว่าเป็นนี่นะผมโดโรธีที่เป็น support ที่ heal แรงตาม attack เนี่ยเราก็เอา Onslaught มาใส่ให้ตัวนี้แทนนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวิธีการหาเซตแรกๆนะผมแรกๆเราใส่ Onslaught เนาะแล้วก็มันจะเป็นของทองกับของม่วงนะครับ เพราะว่าแรกๆดันมันแจกให้แค่ของทองกับของม่วง แล้วก็ผมแนะนำให้บวกของทองกับของม่วง 15 ไปเลยนะครับ เพราะว่ามันใช้เงินไม่เยอะนะครับผมมันจะมาเยอะจริงๆอ่ะตอนของแดงเท่านั้นแหละที่มันจะใช้เงินเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นของทองของม่วงนะบวกไปเลย 15 นะผมใส่ไว้ก่อนให้มันฟาร์มขุมนรก1ไหวนะครับ พอเราฟาร์มขุมนรก1ได้นะครับผมเราจะได้ Clean Eye มาละ ให้เราเล็ง Clean Eye ไว้นะผม ตรง 3 ช่องแรกเนี่ยคือเซตทางซ้ายนะครับผม ผมหมายถึงตรงนี้นะครับ
そういうのはやめろ。
เซตทางซ้ายเนี่ยมันง่ายเพราะว่า option หลักนะครับ option หลักเนี่ยมันตายตัวเนาะก็หมวกก็เป็น Attack ตรงนี้ก็เป็นเลือด ตรงนี้ก็เป็นป้องกันนะครับผม แล้วก็จับอะไรใส่ได้ก็ใส่ไปก่อนผมแรกๆมันก็ใส่ทีละ2ชิ้นอย่างนี้แหละ ใส่ไปก่อนนะครับผม ขอแค่มันเป็นสีแดงเนาะ ขอแค่มันเป็นสีแดงแล้ว option เนี่ยผมไม่ค่อยดูเท่าไหร่นะครับผม ก็ถ้าคุณมีซ้ำหลายๆอันนะคุณก็เลือกอันที่มันดีที่สุดเนาะ แล้วก็ตีบวกมาเลยนะครับ ส่วนอันทางขวาเนี่ยขอตอนที่ผมลงแรกนะ ผมขอแค่ option มันตรงแค่นั้นแหละครับผมเนี่ยขอแค่ออฟหลักมันตรงออฟรองผมไม่สนเลย มันเป็นอะไรก็ได้ มันจะมีแค่3บรรทัดหรือ2บรรทัดผมก็ใส่มาก่อนเนี่ยก็ attack 1ชิ้นนะผมอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นcrit damage นะครับใส่มาก่อนนะผมไม่ดูออฟรองเลย ขอแค่มันมีใส่ก็พอละ อีกอันนึงก็เป็น crit rate นะครับประมาณนี้เนี่ยสภาพมันก็ประมาณนี้นะผม ใส่อย่างละ2ชิ้นเนี่ยแค่นี้มันก็12ละนะครับ ส่วนเชียวเนี่ยแรกๆใช้ผึ้งนะผมใช้ผึ้งไปก่อน แล้วก็เราค่อยมาเปลี่ยนเป็นเอาไว้แฟงตอนที่เราฟาร์มนิโคนานะได้นะครับของประมาณนี้แหละ ของโง่ๆเลยครับผม ก็ใส่ไปประมาณนี้นะ บวกให้15 ออฟ ทางขวาไม่สนออฟรองเลยนะครับผมบวก15ไปเลย ขอแค่มันมีใส่นะครับ ส่วนทางซ้ายเนี่ยก็ถ้ามันซ้ำก็เลือกของดีหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ มันก็พอผ่านขุมนรกหนึ่งไหวนะครับ แล้วตัว damage ตัวผมจะ มาพูดถึงเรื่องลำดับการปั้นตัวละครก่อนนะครับผม ลำดับการปั้นตัวละครเนี่ยแรกๆก็คือลงหลินแน่นอนนะผม ใครที่เริ่มเล่นเนี่ย มันจะมีกิจรีตัวละครอยู่เนาะผมว่ามันน่าจะมีทุกเซิร์ฟมั้ง ไอ้ที่ รีตัวละครได้7วันผมแนะนำไม่ต้องรีหลินนะผมหลินเนี่ย เป็นตัว damage ที่แบกดันเทเลมาตอนได้ดีที่สุดสำหรับผมนะในความคิดผมนะเฉพาะดันนั้นนะหลินเนี่ยเป็นตัว SR ที่แจก ฟรีนะผมแล้วมันลงได้ดีที่สุดละในบรรดา SR ทั้งหมดนะครับผมเป็นตัว damage หลักเพราะว่า ulti มันอะมันขโมยเกจ turn ของบอสนะครับแล้วมาแจกให้ทีมเราแล้วก็ท่า2เนี่ยมันก็จะแรงแรงมากๆนะครับแล้วท่าแรกเนี่ยมันดูดเลือดได้นะครับ แล้วก็มันเป็นธาตุไฟเนาะมันโดนบอสตีเบานะผมมันโดนบอสตีเบาเทียบกับดิจิ้งเนี่ยดิจิ้งโดนบอสตีทีเดียวครึ่งหลอดแต่หลินนะโดนตีแบบไม่ถึงครึ่งนะครับมันดีกว่านะผมไม่ต้องรีใช้ลินนี่แหละดี ผมเคยใช้แม่ไซอามาแทนละสู้ไม่ได้นะผมสู้ลินไม่ได้ นะครับในของที่เท่ากันนะของเท่ากันเลเวลเท่ากันเนี่ยแล้วก็เฉพาะดันเทอร์มาตอนนะผมที่อื่นไม่นับนะโอเค ก็ปั้นลินเลยผมอัด skill ให้สุดเต็มทุก3อันเลยนะครับเน้นท่า3ก่อนนะครับผมแล้วก็ท่า2แล้วก็ท่า1นะครับ โอเคแล้วตัว damage รองเนี่ยที่เราจะใช้ก็คือเราใช้เป็นเกรย์นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าแรกๆเนี่ยเราหา cri ยากนะครับผมเกมนี้ถ้าตัว damage เราอะ ทำ cri 100ได้ควรจะ100นะครับแล้วตอนแรกๆเนี่ยเราทำ cri 100ค่อนข้างยากเพราะว่าอย่างที่บอกเราไม่สนออฟรองนะผมแรกๆเราได้ออฟอะไรมาเราจับใส่ๆไปก่อนนะ เพื่อที่มันจะได้ มีครบเซตใช่ไหมฮะแล้วถ้าตรงเนี้ย ถ้าหลินน่ะ ตรงเนี้ยเราใส่ เป็น cri rate 2ช่องเนี่ยครับผมเพื่อที่จะได้ทำ cri rate ให้มัน100เนาะ damage มันจะหายไปเยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้เกรแทนนะผมแรกๆเราใช้เกรไปก่อนนะครับ เนี่ยเพราะเกมมันคิดอยู่แล้วว่า cri rate เราจะขาดผมมันก็เลยแจก ไหนวะมันก็เลยแจกตัว แจก cri ให้เรานะผมแล้วก็เกรเนี่ยก็เป็นตัวที่เก่งเก่งมากนะผมเก่งเก่งมากๆเลยถ้าท่า2กับท่า3ของเขาเต็มเนี่ยเขาจะ ulti turn เว้น turn นะผม ใครที่รู้สึกว่าไอ้เกรมัน damage เบาๆเพราะมัน damage บ่อยครับผม หมายถึง ulti มันเบาอ่ะเพราะว่ามัน ulti บ่อยบ่อยมากๆครับผมแล้วมันวน turn เร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เกรถ้าอัพท่า2กับ3เต็มเนี่ยมันจะเก่งเก่งมากตัวเนี้ยถ้าใครที่ไม่มีลิลลี่เนาะแล้วเปิด damage รองเป็นตัวแสงมืดไม่ได้ผมแนะนำให้ปั้นเกรไปก่อนนะครับ มันอย่างน้อยมันช่วย cri rate เราเนาะโอเคก็ประมาณนี้นะผม ทีมแรกก็ใช้เป็นเกรนะผมแล้วก็ ลินลี่นะผมเกรลินลี่แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นแก๊งสามช่าของเรานะผมก็จะเป็น ชิยากินะผมชิยากิแล้วก็เป็นน้องคอน คาชิ นะครับผมแล้วก็ตัว heal ของเราก็ใช้เป็นตัวโดโรธีนะครับผมก็ทีมแรกก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วพอคุณฟาร์มไปถึงระยะหนึ่งแล้วนะครับผมพอคุณฟาร์ม heal 1ได้ heal 2ได้คุณจะเริ่มฟาร์ม heal 3ได้แล้วนะครับ แล้วก็เริ่มค่อยๆคัดเซตนะครับผมค่อยๆทำไปชิ้น2ชิ้นเนี่ย แล้วพอคุณเริ่มได้ของซ้ำมาเนี่ย คุณก็เริ่มมาเลือกแล้วว่าอันไหนมันดีกว่านะครับผม โอเคประมาณนี้เนาะ
近づきすぎだ。そういうのは
อย่างเช่นแรกๆเนี่ย
力があるからこそ
เราไม่ดู
自らの意志で
ออฟรองเลยใช่ไหมฮะเราใส่อะไรก็ใส่อย่างเงี้ยมันไม่มี attack เลยมันมีแต่HP กับ Defense เนี่ยพอเราได้ของที่ดีกว่าเราค่อยมาเปลี่ยนนะครับผม นะเราค่อยมาเปลี่ยน ที่ผมแนะนำให้บวก15ไปเลยทั้งที่ของยังไม่ดีเพราะว่าเราจะได้ฟาร์มชั้น3ไหวนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วพอเราเปลี่ยนค่อยๆทำคลิกของลินเนี่ย ให้ได้ประมาณรวมกันได้85นะผมเพราะว่าเราชนะธาตุบอสเนาะ รวมกันตรงนี้ได้85เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเอาเกรย์ออกครับผม
武器は大切な人。
ตรงเนี้ยเราจะเอาเกรย์ออกแล้วเราจะใส่เป็นไอ้นี่แทนนะฮะ นี่
個人の感情は仕事に
เราจะใส่เป็นไดนาแทนนะครับผมแล้วก็ ไดนาใครที่มีคลอสเราก็จะใส่คลอสแทนนะครับผมโอเคหรือว่าใครที่ไม่มีทั้ง2ตัวนั้นเราก็ใส่เป็นดิจิ้งแทน
俺の弾丸は100発
นะฮะซึ่งใครไม่มีเลยเนี่ยก็เอาเป็นเกรย์ตัวแจกนะผมแต่ผมว่า มันก็น่าจะได้ไดนามั่งแหละนะครับ เราก็จะใช้ไดนาเพื่อที่จะมา ลดเกรดบอสนะครับผมเนี่ยถ้าแรกมันลดเกรดบอสได้แล้วก็ debuff ของไดนามันแรงแรงแรงมากๆเลยนะครับคู่กับลีดเนี่ยจบบอสได้เร็วนะครับผม ดีกว่ามาใช้ damage 2ตัวนี้นะครับผมแต่ว่าใครที่มี โฮเดนเนี่ยใครเปิดโฮเดนได้เนี่ยเอาโฮเดนมาแทนไดนาได้นะครับ ก็
私のせいに
ประมาณนี้นะครับผมสำหรับดันเทเลมาตอนเราจะเน้นฟาร์มเทเลมาตอนก่อนเพื่อจะเอาเซต Clean Eye นะผมเพื่อเป็นเซตที่ damage มาตรฐานเนาะสำหรับเกมนี้พูดถึงเรื่องเซตเนี่ย หลายคนจะสงสัยว่า ระหว่าง Clean Eye กับ Momentum เนี่ยอันไหนดีกว่ากันนะครับผมโดยทั่วไปแล้วเนี่ย Clean Eye จะดีกว่าเพราะมันใช้งานง่ายกว่านะครับผมแต่อันไหนแรงกว่าเนี่ย Momentum แรงกว่าแรงกว่าก็ต่อเมื่อมันได้ debuff ครบทั้ง 6 ชุดนะครับผม ตรงเนี้ย Momentum จะแรงกว่าแต่ในแรกๆเนี่ยเราฟาร์ม Momentum ไม่ไหวหรอกเพราะว่า Momentum มันไปอยู่ในออโรรานะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะฟาร์ม Clean Eye มาก่อนนะครับผม แรกๆเราจะใส่เป็นClean Eye อย่างเดียวนะครับแล้วพอเราได้ shell ที่มันมี Clean Eye คู่กับ Fury เนี่ยเราค่อยมาเปลี่ยนเป็น Clean Eye กับ Fury นะครับผมแล้วพอเราฟาร์ม Inferno ไหวเนี่ยเราก็จะให้ Clean Eye Fury แล้วก็ shell พิเศษตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับ แนวทางการฟาร์มก็ประมาณนี้เนาะ นะครับ ก็ฟาร์มเพลิงมาตอนก่อนนะครับ แล้วก็มาฟาร์มโดกิโดกิแล้วก็ออโรรานะครับผมก่อนหน้านั้นเนี่ย ถ้ายังฟาร์ม คุมนรกหนึ่งไม่ไหวนะผมยังฟาร์มคุมนรกหนึ่งไม่ไหวเนี่ยก็มาฟาร์ม มาหาเชลก่อนนะผมมาหาเชลก่อน นี่ พอเราได้เชลเลเวล40ครบเนี่ย มันจะผ่านคุมนรกได้ง่ายขึ้นมากเลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ